สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับผม korn enjoy นะครับ ก็ไม่ได้อัปเดตคลิปกันนานหลาย น่าจะหลายเดือนเลยมั้งเนี่ย นี่ดู วันนี้มาอัปเดต Cat Kingdom พร้อมกับ น้องแมวที่ใส่เสื้อกันนะครับ ช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะหนาวเลยทีเดียวสำหรับเชียงใหม่นะครับ หรือว่าที่ Cat Kingdom นะครับ นี่ ช่วงหน้าหนาวแบบนี้ กิจกรรมที่เราต้องทำกิจกรรมก็ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องทำทุกปีก็คือ การใส่เสื้อให้น้องแมว แล้วก็เติมไฟอุ่นให้น้องแมวแบบนี้ นี่เลยครับ วันนี้ก็พามาชมน้องแมว เฮ้ย นี่ ก็จะมีบางตัวที่ลงเรืออยู่บ้างที่ไม่ได้ใส่เสื้อนะครับ เพราะว่า น้องอาจจะขี้กลัวหรือว่าน้องดุไงครับ ก็จะไม่ได้ใส่ทุกตัวสักทีเดียว แต่ตัวที่จับได้นะครับ นี่ ใส่ทุกตัวเลย นี่เอาง่วงนอนแล้วสิ ก็วันนี้พามาดู Cat Kingdom สามนะครับ นี่ดูพี่บอร์ดของเรา ถึงเราจะมีตาข้างเดียว แต่เราก็มองด้วยความจริงใจนะ <laughs> เกี่ยวกันไหมเนี่ย โอเค นี่ ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นตรีมแบบใส่เสื้อ เดินกันขยุ่งขย่าง ก็ที่นี่แม่แตงเนาะ Cat Kingdom นะครับ อยู่ที่แม่แตงก็แบบที่นี่ช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าหนาวมากๆ ช่วงเช้าๆนะครับ ตีห้าหกโมงเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณแปดองศาเลยทีเดียว นี่ โอเค พามาดูน้องแมวดีกว่า น่าจะหนาวกันทุกที่นะครับ ที่นี่อากาศหนาวมาก มี มีน้องแมวที่แบบ อยู่กันแบบนี้ดู เดินตาม วันนี้ผมจะไม่เรียกให้ทุกตัวมาหาแล้วนะครับ เพราะว่าอากาศมันหนาวน้องแมวก็ไม่ค่อยอยากขยับสักเท่าไหร่ นี่ดู <laughs> ก็จะมีไฟอุ่นแบบนี้ มีใส่เสื้อแล้วก็เอาผ้าใบกันลมแบบนี้นะครับ ก็จะเอาลงทุกด้านเลย เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูชั้นบนนะครับ นี่แมวสกอตติชโฟลด์ก็มีนะ ใส่เสื้อด้วย ได้ยินเสียงกรนไหมทุกคน หลับอยู่ ไม่ยุ่งดีกว่า นี่ พาขึ้นมาดูชั้นบน จ๊ะลูก ว้าว ชั้นบน ดู อะไรลูก ชั้นบนก็ประมาณนี้นะครับ ดู น้องแมว นอนกันแบบนี้เลย เอ๊ะหนาวแล้วสิ คือแมวที่ไม่ขี้กลัวนะครับ ส่วนมากที่แบบมาอยู่กันแบบนี้ เขาก็จะได้รับความอบอุ่นจากไฟ ส่วนตัวที่ไม่ได้ใส่เสื้ออย่างเงี้ย นี่นะครับ อันนี้ขี้กลัวนะเนี่ย แบบนี้ ชั้นบนก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีกระบะหรือว่ายางรถยนต์นะครับ ไว้ให้แบบนี้ ซึ่งผมจะไม่เข้าไปละ เพราะว่าส่วนมากที่อยู่ชั้นบนแบบนี้นะครับ จะเป็นแมวขี้กลัว และบางตัวที่ไม่ได้ใส่เสื้อ ถ้าเราเข้าไปหาแล้ว น้องจะวิ่งออก มันจะทำให้น้องหนาว <laughs> นี่ อาหารก็มีวางให้แบบนี้นะครับ ก็สะอาดสะอ้าน ประมาณนี้ นี่ดู อันนี้คือไม่ยอมออกมาเลยนะ ปกติถ้าหน้าร้อนหรือว่าช่วงเวลาปกติของทุกเดือนอะ เรามาแบบนี้น้องแมวจะออกมาแน่นอน นี่ แต่วันนี้ไม่ยอมออกมาเลย โอเค หลังจากไปชั้นบนเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอก โซนที่เป็นบ้านเล็กนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ช่วงนี้ก็อากาศหนาว หญ้าก็จะขึ้นช้าหน่อย นี่ เดี๋ยวพาไปดูน้องแมวที่อยู่ตามบ้านนะครับ โอ้ย อันนี้ผ้าใบเสีย หืม ดู อาหารก็วางให้แบบนี้นะ แบบนี้ อันนี้น้องแมวขี้กลัวนะเนี่ย ซึ่งเราจะไม่เข้าไปหาแล้ว นี่ดู ตามบ้านแบบนี้ก็จะมีอาหารมีแมวอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็ใต้บ้านยาว ก็จะใส่ไฟกกไว้ให้แบบนี้นะครับ ใส่ไฟกกแล้วก็เอากรงวางไว้ เพื่อที่จะไม่ให้ลมพัดนะครับ นี่ อันนี้บ้านอีกหลังนึง ก็เหมือนกันเลย ช่วงนี้น้องแมวจะไม่ค่อยอยู่ตามขอบๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าน่าจะหนาวแหละ ช่วงกลางวันน้องจะเล่นนะ ถ้าช่วงเย็นแบบนี้ น้องก็คือเข้าที่นอนอ่ะ นี่ดู โอเค ชั้นสอง ไอ้บ้านอีกหลังหนึ่ง บ้านหลังที่สอง ประมาณนี้ เดี๋ยวส่องไปซิมีแมวหรือเปล่า ดูโดดเดียว ซึ่งผมจะไม่ขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าขึ้นไป ไอ้ตัวอื่นน่าจะกลัวแน่นอน โอเค ถ้าหน้าหนาวนะครับ เราก็จัดการแบบนี้นะครับ ช่วงหน้าหนาวเราก็ต้องใส่เสื้อให้น้องแมว แล้วก็ไอเติมไฟอุ่นนะครับ เติมไฟอุ่นให้เพียงพอ เพิ่มที่นอนเป็นสองเท่า แล้วก็จะมี พวกไฟอุ่นมาเติมเยอะขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มาอัปเดตกันหลายเดือนเลย ก็เป็นคลิปอัปเดตที่แบบ น่าจะครบทุกจุดแล้วนะครับ ที่ผมให้ดูเนาะ โอเค ก็วันนี้ก็มาอัปเดตให้ <coughs> ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมี cat สองกับ cat หนึ่งถ้าพี่ๆที่อยากจะดูหรือว่าอยากรู้นะครับ ก็คอมเมนต์พูดคุยเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต่อในคลิปถัดไปเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ นี่โอเค สวัสดีครับบายขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังคอยติดตามแล้วก็ยังให้กำลังใจ ใครที่ดูมาถึงจนสุดท้าย จนวินาทีสุดท้ายตรงนี้นะครับ ก็ฝากคอมเมนต์เลขหนึ่งให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจว่า เออเนี่ยนะ มีคนที่ดูเราจนจบด้วย นี่น้องแมว ใช่ไหมคะน้องแมว <laughs> ไม่ชอบละโอเค ถ้างั้นวันนี้ก็เจอกันเพียงเท่านี้นะครับ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับ